ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่กับเฟน Frennicha นะคะ เราไม่ได้แบบอยู่บ้านแล้วก็มานั่งอัดคลิปแบบนี้กันมาพักใหญ่เนาะ เพราะว่าเหมือนช่วงหลังๆก็จะมีคอนเทนต์แบบเที่ยวค่อนข้างเยอะเนาะ เพราะว่าเราก็อั้นมาไม่ค่อยได้ไปไหนเลย อันนี้ก็เหมือนเป็นคลิปแบบว่า daily vlog ที่เราจะมาอัปเดตชีวงชีวิตต่างๆกันเนาะ อย่างแรกที่อยากจะมาอัปเดตเราก็มีคนถามมาแบบ เยอะมากๆเลยว่าเฟนใช้กล้องอะไรในการถ่ายวิดีโอนะคะ อย่างกล้องที่ทุกคนเห็นอันนี้ก็คือเป็นกล้องใหม่นะ เดี๋ยวจะโชว์น้องคนเก่าที่แบบก่อนหน้านี้เคยใช้แล้วก็พังไปแล้ว นี่ดูจะเห็นถึงความแตกต่างเลยนะคะ อันนี้ก็คือเก่ามาก เครอะมาก อันนี้ก็คือมีความใหม่ขึ้นมาหน่อย แต่ว่าใช้มาหลายเดือนแล้วไง อันนี้ก็จะเป็น Canon จี เจ็ด เอ็กซ์ Mark ทรี นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น Mark ทู ถ้าเกิดว่าใครอยากดูรีวิวกล้องเต็มๆอ่ะก็พิมพ์เข้ามานะคะ เดี๋ยวจะเอากล้องทั้งหมดที่เคยใช้แล้วก็มีอยู่เนี่ยมารีวิวให้ฟังว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ แต่ก่อนอื่นขอไปแต่งน่งแต่งหน้าก่อนนะคะ คือรอยสิวแบบเยอะมาก เผลอไปกดสิวเองมาหน้าก็เลยแบบจะแหกๆหน่อย เดี๋ยวรองพื้นวันนี้นะคะเฟนจะใช้เป็น Maybelline Fit Me โฉมใหม่ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าแบบแพคเกจจิ้งมีความหน้าตาเปลี่ยนไป แต่ว่ายังคงความคุมมันแล้วก็ติดทน
และตัวนี้นะคะเขายังเป็นรองพื้นที่คุมมันยาวนานถึง สิบหก ชั่วโมงเลย
โฉมใหม่เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเขาจะมีเบอร์เขียนอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เห็นชัดเจน เฟนจะใช้เป็นเบอร์หนึ่งหนึ่งแปดนะ เฟนว่าหลายๆคนน่าจะเคยใช้ตัว Maybelline Fit Me อยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเขาเป็นรองพื้นที่เหมาะสำหรับคนไทยมากๆ คือด้วยความที่แบบเนื้อของเขาเนี่ยมันมีความ matte แล้วก็คุมมันเหมาะกับอากาศบ้านเรานะ แล้วก็ราคาไม่แรงเลย หนึ่งหนึ่งแปดนี้มันก็จะแบบมีความขาวเหลืองเนาะ เนี่ยรอยคือเยอะมาก ขอย้ำตรงที่เป็นรอยหนักๆหน่อย ช่วงคาง ตัวเนี้ยเวลาเราลงไปเราจะรู้สึกว่าแบบเขาบางเบาแล้วก็ปกปิดดีนะ เห็นไหมรอยตัวนี้ก็คือจางลงไปแบบเยอะมากๆ คือ finish ของเขาคือจะมีความแบบผิว matte แต่ว่าไม่ใช่ matte แบบแห้งๆด้านๆหนาๆ มันจะมีความฟิตไปกับผิวเลย ลงอีกข้างหนึ่งแล้วนะ ไป ดูรอยตรงนี้ อ่ะทุกคนดูสีก็คือเป๊ะมากฟิตกับผิวนะคะสำหรับใครที่อยากลองรองพื้น Maybelline Fit Me โฉมใหม่นะคะ ก็หาซื้อได้แล้วนะทุกคนราคา สามร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ จะซื้อเป็นแบบขวดแบบนี้ก็ได้ หรือว่าใครที่อยากลองก่อนเขาก็จะมีแบบซองเหมือนกันนะคะ ราคา สี่สิบเก้า บาทจะซื้อได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น เนาะ รองพื้นผ่านไปนะคะ มาต่อกันที่ คอนซีลเลอร์ Fit Me บ้างนะคะ ฟินจะใช้เป็นเบอร์ หนึ่งห้า นะ สีแฟร์ ใช้ลงแบบว่าใต้ตา แล้วก็จุดที่อยากจะไฮไลท์ เราก็จะใช้เป็นเบอร์ สามสิบห้า นะคะ สีที่จะมีความแบบเข้มขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เอามาทำการแบบ shading หน้าไปในตัว สุดท้ายพอเราได้ผิวประมาณนี้นะคะ เราก็จะลงเซตน้องเขาด้วยแป้งคุมมัน Fit Me นะคะ อันนี้เนี่ยเขาจะเป็นแป้งที่ไม่ผสมรองพื้นนะคะ เขาจะช่วยทำให้ผิวของเราดูแบบเบลอๆแล้วก็คุมมันได้ยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครใช้คู่กับรองพื้น Maybelline Fit Me ตัวเมื่อกี้นะคะ ใช้คู่กันเนี่ยเขาบอกว่าจะคุมมันยาวนานถึง สอง เท่าเลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีเบอร์หนึ่งหนึ่งแปดนะคะ จะเป็นโทนขาวเหลือง เฟนจะใช้แปรงในการเซตนะคะผิวเราก็จะแบบมีความ matte ขึ้นประมาณนี้นะ เดี๋ยวเฟนขอไปแต่งหน้าแล้วก็ทำผมอะไรให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อ โอเค ก็แต่งหน้าทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีไปคาเฟ่ด้วยก็อาจจะมีการเปลี่ยนชุดอีกหนึ่งรอบ แต่ว่าอยากจะมาให้ดูของที่เรากำลังอินแล้วก็เพิ่งช็อปมาในช่วงนี้นะคะ อย่างแรกก็คือนี่น้องคนนี้ AirPods Max นะคะ อันนี้จริงๆเฟนลองแกะใช้แล้วนะ แต่ว่าแบบมาแอบแอบ unbox ให้ทุกคนดู นี่นะคะ มันก็จะเป็นเคสสีขาวแบบนี้ ซึ่งมันเลอะง่ายมากเลยทุกคนดูดิเห็นป่ะแบบเลอะแล้วอะอันนี้ก็คือสีที่เฟนซื้อมานะคะ รู้สึกว่าสีนี้จะเป็นสีที่แบบฮิตที่สุดแล้วทุกคน เฟนก็เป็นเหมือนสาวกของ Apple แล้วก็เห็นว่าแบบเน็ตไอดอลเกาหลีเขาใช้กันเยอะมากๆนะคะ หูฟังตัวนี้แบบ Kylie Jenner Kendall อะไรอย่างงี้ก็ใช้ ตอนแรกเราก็แบบ อยากได้จังเลยแต่ราคามันก็ค่อนข้างที่จะแรง เพราะว่าตัวนี้อยู่ที่ประมาณหมื่นเก้าสองหมื่นทุกคนหูฟังหมื่นเก้าสองหมื่นมันจะอะไรขนาดนั้น แต่สุดท้ายก็โดนน้องเขามานะคะ คือเสียงเขาค่อนข้างที่จะดีอ่ะ ใครที่ชอบฟังเพลงคือแนะนำนะ หรือว่าใครที่เดินทางบ่อยๆ เฟนว่าน่าจะใช้คุ้มอ่ะ เวลาใส่เข้าไปอ่ะ เสียงเขาคือแบบดีมาก เวลาเราไปข้างนอกแล้วแบบไม่รู้จะทำอะไรเขินๆก็หยิบหูฟังมาใส่ได้นะคะ แล้วมันก็จะมีตรงเนี้ยที่กดเข้าไปแล้วมันจะเป็นการตัดเสียงรบกวน พอตัดก็คือแบบเสียงข้างนอกคือแทบไม่ได้ยินเลย แต่ก็จะมีความแบบอื้อๆดังๆก้องๆอยู่ในหัว แล้วก็สามารถที่จะปรับความ volume ตรงนี้ได้เลยนะคะ ชอบมาก เอามาเป็น prop ถ่ายรูปก็คือคุ้มแล้ว คือช่วงนี้เนี่ยเทรนด์แฟชั่นที่กำลังมาก็จะเป็นสไตล์แบบ วาย ทู เค อันนี้เฟนก็ได้มาเป็นแบบกระโปรงยีนนะคะ นี่ มาจาก SHEIN นะ มันก็จะเป็นกระโปรงยีนแบบเอวต่ำสั้นๆ แล้วก็เข็มขัดใหญ่ๆแบบนี้เลย เอามาใส่กับแบบเนี่ยใส่กับเสื้อตัวเนี้ยก็ได้ แล้วก็จะมีเป็นแบบนี้นะคะ ของ SHEIN เหมือนกัน ก็เป็นกระโปรงที่เป็นเอวต่ำแล้วจริงๆเขาจะมีเป็นเออเข็มขัดมาให้ด้วยนะคะ ส่วนพวกกางเกงกระโปรงอะไรอย่างเงี้ยที่ฮิตๆกันก็จะเป็นแบบ cargo pants ผ้าที่มันเป็นแบบผ้าร่มๆอย่างเงี้ยใส่แบบหลวๆตัวนี้น่ารักมากได้มาจากเป็นแบรนด์ใน ไอ จี นะคะทุกคนนี่แล้วก็วันเดียวกันที่ไป เซ็นทรัลพัทยานะคะ ก็ไปเจอกับ ซี เค แล้วมันแบบมันเซลล์อยู่ก็เลยได้น้องคนนี้มาเป็นกางเกงขาสั้นนะคะ คือเราแบบไม่ได้มีขาสั้นที่เป็นแบรนด์แบบดีๆอ่ะขนาดนั้น ส่วนใหญ่เราก็จะเป็นแบบว่าแบรนด์ใน ไอ จี ทั่วไป แล้วพอดีไปเห็น ซี เค แล้วมันดีไซน์สวย สีสวย แล้วที่สำคัญก็คือลดราคาด้วย เราก็เลยจัดน้องเข้ามานะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแบบพวกแบบชั้นในอ่ะ sport bra แบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างล่างเป็นเขียนว่า ซี เค คือถ้าถามเฟนอะเฟนว่าคุณภาพแบบมันมันไม่ไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ ถ้าเทียบกับราคานะ อย่างตัวเนี้ย สองพันห้าร้อยเก้าสิบ แล้วถ้าเกิดว่าเราแบบจับเซตกับตัวท่อนล่างอ่ะ มันจะลดประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาก็แถมน้องกระเป๋าจิ๋วคนนี้มาด้วย เป็นกระเป๋าจิ๋วยีน ซี เค อันนี้นะคะ แล้วก็ยังมีรองเท้าด้วย เดี๋ยวขอไปหยิบแป๊บหนึ่ง น้องคนนี้ก็คือเป็น New Balance นะคะ อันนี้เฟนใส่เป็น ยู เอส หก นะคะ ทีการนางไปเซ็นทรัลหาดใหญ่ แล้วก็แบบว่าเออเจอมาก็เลยซื้อมาให้หนึ่งคู่นะคะ น่าจะประมาณ สองสามพัน เพราะว่ารุ่นที่มันเป็นทรงคล้ายๆแบบเนี้ย ค่อนข้างที่จะหายากมากๆนะคะ ในกรุงเทพก็คือไม่มีเลย ทรงนี้ที่เขาฮิตๆกันมันจะเป็นอีกสีหนึ่งที่เป็นแบบเหมือนสีเงินๆ แต่ว่าอันนั้นอะมันไม่มีไซส์ของผู้หญิงก็คือโซเอาหมดเลย ได้มาเป็นคู่นี้นะคะ ที่คล้ายๆ น่ารักมากเลยอะดูดิ หลังจากที่เราลองไปแบบว่าหลายชุดมากๆ ก็มาจบที่น้องคนนี้นะคะ รองเท้าวันนี้ก็คือใส่เป็นแบบ รองเท้าบูทสีดำง่ายๆ หยิบน้องเข้ามาใช้หน่อยทุกคน คือตั้งแต่ซื้อมาคือแทบไม่ได้ใช้เลยอะ แต่ตอนนี้คือราคาขึ้นไปแบบสามหมื่นกว่าแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่คาเฟ่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มา cafe hopping กันหนึ่งกลุ่ม แล้วก็เมื่อกี้ไปถ่ายรูปสติกเกอร์มา เป็นรูปคนอื่น น่ารักไหม คือฮิตมาก ไม่ว่าคาเฟ่ไหนก็คือต้องมี แล้วเราก็คือถ่ายทุกที่ รูปก็คือเต็มบ้านไปหมดแล้ว <laughs> อันนี้มันก็เป็นเหมือนคาเฟ่ที่เปิดใหม่แบบน่ารักมาก อยู่แถวบ้านด้วยนะคะ แล้วก็มีแบบเมนูให้เลือกค่อนข้างที่จะหลากหลายเลย ถ่ายรูปแล้วก็คือเข้ากับลุคของเราในวันนี้มากๆ คุณคนนี้เขายังไม่เป็นโควิดนะคะ เขาก็เลยแบบว่า <laughs> จะกลัวๆหน่อย ส่วนเราที่แบบเป็นแล้วก็คือ <laughs> ไม่ค่อยกลัวแล้ว ตอนนี้ก็คือฝนตก กลับบ้านจ้า เดี๋ยวต้องไปส่งพี่กันที่สนามบินนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวชีจะกลับแล้ว
เราก็ไปส่งพี่กันแล้วก็วาร์ปมาที่พารากอนนะคะ คือยังไม่อยากกลับห้องรถติดด้วยอะไรด้วยก็เลยคิดว่าเดี๋ยว เดินเล่นอัปเดตแฟชั่นกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราไปซาร่ากันดีกว่า กางเกงสีแบบนี้ก็กำลังมานะ แต่ว่าอันนี้ทรงมันยังแบบดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ น้องคนนี้น่ารักนะเนี่ย แต่ว่าแบบไม่มีไซส์เลย อันนี้ก็คือ สามสิบแปด มันใหญ่มาก จะเป็นเดรสได้อยู่แล้วอะเนี่ยยีนยีนก็กำลังมานะคะ แล้วก็นี่กระโปรงเหมือนของเราเลยคล้ายๆกัน
ข้ามมาฝั่งสยามร้อนนะทุกคนไม่ได้มานานมาก เผลอแป๊บเดียวก็คือฟ้ามืดแล้ว เห็นเขาบอกว่าช่วงเนี้ยสยามเขาแบบ renovate ใหม่ คือเราก็ไม่ได้มานาน แล้วเขาบอกว่าจะมีเหมือนเป็นแบบฮงแดที่เป็นถนนแล้วก็ให้คนมาร้องเพลง รู้สึกว่ามันเหมือนไม่ใช่วัยเราแล้วอะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะไปร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่นะคะ เพราะว่าต้องซื้อกล่องเค้กเข้าร้านนิดนึง
เป็นร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ที่น่ารักมาก ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะทาดา ลีโดคือเงียบมากเลยอะ คือมีหลายร้านที่ปิดไปเหมือนกันนะเนี่ย
ตอนนี้ก็คือวาร์ปมากินข้าวที่โคเรียนทาวน์นะคะ เพราะว่าเหงามากก็เลยชวนเจฟเฟิร์นมากินปิ้งย่างเกาหลีกัน วันนี้ตอนแรกก็คือเป็นวันว่างๆ ไปเป็นมาๆคือไปร่อนแล้ว จะทั่วกรุงเทพแล้วนะ Hi
잠든 사이 남겨진 부재중 부어오른 두 눈을 비비고 봐.
กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนจากตอนแรกที่วันนี้ดูเหมือนจะไม่มีอะไรต้องทำแต่ก็ <laughs> ไปทั้งวันเลยตอนนี้น่าจะประมาณสามทุ่มละไม่สิ ตอนนี้คือสี่ทุ่มแล้วทุกคนเดี๋ยวจะมาลองซับมันเพื่อให้ทุกคนดูว่าหน้ามันไหมแต่ดูอย่างเงี้ยก็คือผิวแบบโอเคมากๆเลยนะไม่ได้แบบมันเยิ้มหยาอะไรแต่ว่าจะมีแบบจะช่วงเนี้ยนิดนึงปกติเฟนเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยซับมันเท่าไหร่ไม่ค่อยพกอ่ะ เออออกไปแบบไหนก็แบบนั้นเลยแต่วันนี้จะมาลองซับให้ทุกคนดูนะคะ นี่นะคะก็คือความมันที่ เกิดขึ้นประมาณนี้ปกติแล้วอ่ะเฟนจะต้องซับประมาณสองแผ่นอ่ะก็คือแบบเต็มเลยแต่ว่าอันนี้ก็คือถือว่าน้อยมากๆนะ ก็สำหรับใครที่อยากลองตัว Maybelline Fit Me โฉมใหม่นะคะที่เขาคุมมันยาวนานแบบสิบหกชั่วโมงเลยเนี่ยก็สามารถไปสั่งซื้อได้แล้วนะคะเดี๋ยวเฟนจะใส่พวกลิงก์ต่างๆไว้ที่ใต้ description box นะคะเพื่อนๆก็ไปจิ้มซื้อกันได้แล้วก็เฟนมี voucher มาฝากด้วยนะคะเป็นส่วนลดใดๆก็จิ้มช็อปกันได้เลยคลิปนี้เฟนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย